เอาละครับแล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไฟตามคำบอกเหมือนเดิมนะ แล้วก็มีคนมาบอกว่าคุณ เอสซีคูมาครับมาบอกว่า เอาแชงครับแชงคูสครับเจอกับใครก็ได้ครับแชงคูสผมแดง อันนี้ครับก็มีแชงผมสงสัยอยู่นะว่าผมรู้จักมาตัวนี้เคยดู one piece ตอนที่ เขาช่วยลูฟี่แล้วก็แขนขาดอยู่ ผมสงสัยว่าเขาชื่อแชงหรือแชงคูสอันนี้ถ้าใครเป็นแฟน one piece มาบอกว่าทำไมเรียกไม่เหมือนกันนะ ก็แชงครับเจอตัวอะไรก็ได้ผมไปเปลี่ยนเลือดแป๊บนึง ก็แชงเจออะไรก็ได้ผมก็อันนี้ดูแล้วน่าจะเป็นเมนของคนที่ ขอเข้ามานะน่าจะแบบชอบที่สุดเนี่ยผมก็เอาตัวละครที่ผมชอบที่สุดเลยแล้วกัน นั่นก็คือนี่ฮะ อูจิวะโอบิโตะครับ จะดูว่าจะเอาร่างไหนก่อน ผมเอาร่างนี้แล้วกันร่างพื้นฐานของโอบิโตะโอเคไป มาดูครับว่าใครจะชนะไปครับระหว่างโอบิโตะกับแชงครับแล้วทำไมแชง มันสูงกว่าวะ <laughs> สูงกว่าเยอะครับแล้วก็ดูครับว่าโอบิโตะครับใช้คามุยแล้วเป็นดาวกระจายไปครับ โอ้โหแล้วเป็นคาถาไม้ครับอันนี้แชงฟันสวนมาบ้างโอ้โหแล้วเป็นฟันสีแดงออกมาครับถ้าอะไรใครรู้บอกด้วยนะครับโอ้โหแล้วมีปืนยิงโอ้โหปืนมันยิงเป็นไฟแบบนั้น แล้วโอบิโตะก็ไฟมาเหมือนกันครับเป็นคาถาไฟครับแล้วดูครับชาร์จมาทั้งคู่ครับเมื่อกี้คาถาไฟของโอบิโตะมันไม่โดนครับแล้ว เฮ้ยแชงเปิด ulti เฮ้ยแล้วแต่ว่า โอ้เปิด ulti ครับแต่โอบิโตะก็ พ่นไฟดักไว้ได้ครับ โอ้โหแล้วดูครับมี ชินระเซนเซออกมาครับโอบิโตะ ดูแชงจะต้องทำอะไรสักอย่างครับเมื่อกี้ ulti โดนขัดไว้ครับทำให้เสียพลังไปเยอะนะ ทั้งที่ชาร์จมาแล้วก็ปืนยิงเหมือนเดิมครับก็โดนแลกกันไปครับกับโอบิโตะที่โอ้แต่ดูครับแชงฟันฟันฟันแล้ว โอ้โหเป็น combo แบบนี้ครับโอบิโตะไม่ถึงพื้นเลยครับ ไม่ต้องถึงพื้นกันเลยโอเคครับดูมาดูกันต่อแล้วดูครับโอบิโตะ คาถาไม้ไปแต่แชงครับฟันมาแบบนี้โอ้โห แล้วฟันมาไม่หยุดไม่หย่อนครับแล้วมีชาร์จมาครับจังหวะนี้เราโหชาร์จทั้งคู่ครับแล้วแชงครับ ulti ครับโอ้โหแต่ไม่โดนครับระยะไม่ถึงครับโอ้แล้วโอบิโตะก็สิบหางไปแต่ก็ไม่โดนเหมือนกันครับ เอาครับแชงฟันที่โอ้โหแล้วก็แทกมาแบบนี้ แต่เมื่อกี้น่าจะเป็นชินระเซนเซของโอบิโตะครับโอบิโตะโจมตีมาแล้วเตะตีเตะกลางอากาศครับแต่ไม่โดนใคร แล้วแชงก็เข้าไปเตะตามแล้วฟันมาแล้ว แล้วทิ่มแทงมาแบบนี้ครับ แชงแล้วโหมีคาถาไฟของโอบิโตะครับนี่จะเป็น เป็นเอกลักษณ์ของชาวอุจิฮะครับคาถาไฟโอ้แล้วมีผู้ดูครับคาถาไฟมารัวๆครับแต่มีแชง โอ้โหแล้วมีคามุยครับ โอ้โหแล้วมีไฟมีไม้มาแต่แชงก็ยิงปืนแล้วก็โอ้โหฟันมา นี่เป็นท่าประจำของแชงครับที่เห็นได้ตลอดแมตช์นี้ครับเป็นการฟันเป็น ออร่าเสียงแดงออกไปครับ ไม่รู้มันเรียกว่าอะไรเหมือนกันครับ โอ้โหแล้วมีจะไฟครับ Obito แต่โดนแชงโจมตีมาก่อนแล้วมีชาร์จมาทั้งคู่แบบนี้แล้วแชงจะได้ ulti ตอนไหนเนี่ย <laughs> โอ้แชงพุ่งเข้าไปครับแล้วโดนสวนมาด้วย10หางครับโอ้โห โอ้โหแชงครับแต่แชงเหมือนจะเปิด buff อะไรสักอย่างครับทำให้เตะฟันดูมี impact และมีพลังมากขึ้นครับ โอ้โหฟันแล้วมีชาร์จมาจังหวะนี้ของแชงครับ แล้วก็ ชาร์จมาดูครับ Obito พยายามจะคามุยหรืออะไรก็แต่โดนแชงโจมตีมาแบบนี้ ดูเหมือนจะพลิกหรือเปล่าครับแชงแล้ว Obito ครับเนตรวงแหวนไปก็ไม่รู้โดนใครเหมือนกันโอ้โหแล้วมีชินบรัสเซนเซครับ โอ้โหแล้วกลายเป็น Obito ครับที่ ได้ไปก่อนในราวแรกครับโอ้โหเลือดเหลือนิดเดียวครับ เดือดสุดๆครับคู่นี้ โอ้โหแล้วมีครับ Obito ครับเป็นคาถาไม้ไปแบบนี้ครับแล้วแชงสวนมาด้วยฟันแล้วยังไงต่อ เอาแล้วครับแล้วมีดาวกระจายแต่แชงยิงปืนมาแบบนี้โอ้แล้วฟันพื้นไปครับเป็นแรงกระทบมาแชะแล้ว Obito ครับมีคามุยดาวกระจายครับที่เห็นอยู่ประจำครับแล้วมีไฟมาโอ้โหคาถาไฟ แล้วแชงโอ้โหแทงพื้นครับแล้วก็เป็นออร่าพลังสีแดงมาอีกแล้ว ใครเป็นแฟน one piece ก็บอกเลยคือมันคือท่าอะไรครับ โอ้โหแล้วมีฟันมาครับแชง โอ้โหแล้ว แล้วช็อตไฟฟ้าแบบนี้ เอาครับแชงโอ้โหแล้วฟันโจมตีใส่ Obito รัวๆครับ Obito เหมือนจะคามุยแต่ว่าระยะมันไกลเกินไปครับน่าจะเป็นท่าคามุยครับแล้วดูครับโดนยิงกลางอากาศครับ Obito เอาครับแล้ว โอ้ยเหนื่อย <laughs> คู่นี้มันโจมตีกันไม่พักแล้วแล้วมันสูสีกันด้วยอะดิ เอาครับแชงโจมตีมารัวๆแบบนี้โอ้โห ยังเดือดครับแชงแต่โอ้โห Obito ก็เป็นคาถาไฟ ใส่ไปเหมือนกันครับแล้วมีชาร์จมาทั้งคู่ครับ แล้วโอ้โหดูครับว่า ulti รอบนี้แชงจะโดนหรือเปล่าครับ โดนแล้วฟันโอ้โห Obito เอาแต่เลือดลดหรือเปล่าครับตะกี้ทำไมมันไม่มีการเลือดลดของเลือดแต่ตอนนี้แชงก็ฟันได้เรื่อยๆครับโจมตีแบบไม่ให้ Obito ได้พักหายใจเท่าไหร่ครับแชง โอ้โหดูครับอย่างกับพันปักษาหลังไหลอะตะกี้ <laughs> โอ้ดูแล้วฟัน Obito ไม่ได้พักหายใจอีกแล้วครับ Obito แล้วก็ไปโดดเตะใครก็ไม่รู้โดนแทงมาแล้วก็กระแทกพื้นไปครับเป็นท่าประจำของแชง แล้วมีคาถาไฟมาแบบนี้ เอาครับแล้ว Obito โอ้โหจะเป็นคามุยที่ มีมีดออกมาครับ Obito แต่โดนแชงครับใช้ท่าประจำแบบนี้แล้ว Obito ครับฟันเตะกลางอากาศ เลี้ยง damage ไปเรื่อยครับดูครับดูครับ Obito <laughs> สแปมเตะ <laughs> โอ้โหแล้วนี่อะไรเมื่อกี้เป็นคามุยหรือเปล่าครับแต่เหมือนจะไม่ถึงระยะแชงครับทั้งที่แชงยืนชาร์จอยู่นิ่งๆแท้ๆ ถือว่าอย่างจะสามารถพยักอรุณครับไม่ต้องหลบครับ ดูระยะก็พอครับ <laughs> แชงแล้วก็มีโอ้โหจะโดนชินบรัสเทนเซไปเหมือนกันครับแชง แล้วมีฟันมาแบบนี้ครับแล้ว Obito พยายามจะโจมตีสวนแต่ก็โจมตีไม่ได้แล้วก็เป็นราวที่2ครับที่แชงได้ไป โอ้โห แชงครับได้ราวที่2ไปครับต้องไปตัดสินกันในราวสุดท้ายนะ เอาครับ ready แล้วครับ go ครับเอาครับจะโจมตีเปิดมาครับโ Obito แล้วโดนยิงโอ้โหท่าแบบนี้ทำ damage ใส่ Obito ได้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับ แล้วมีชินราเทนเซแล้ว10หางมาครับโอ้โห แต่10หางดู damage มันน้อยเหลือเกินทำไมมันไม่เหมือนในมูเจน Naruto เอาแล้วครับแล้วมีไม้มาแบบนี้ แล้วยิงมาครับแชงโอ้โห เอาครับแล้วมี Obito ครับชาร์จมา แล้ว Obito ก็ ไฟไป เอาครับ Obito พยายามตีโจมตีแบบหลายรูปแบบครับแต่ว่าแชงก็บล็อกได้แล้วก็ดูครับการโจมตีของแชงที่สวนกลับไปครับ เอาครับดูครับออกได้สองหน้าครับคู่นี้มันเดือดเหลือเกินนะ แล้วก็มีชาร์จมาทั้งคู่แบบนี้ครับชาร์จทั้งคู่แล้วแชงเต็มก่อนแล้วเปิด ulti เลยครับแล้ว Obito ครับก็เป็นไฟไปครับโอ้โหขัดได้ครับ ulti ของแชงมันมี delay ครับ โอ้โหแล้วมีสิบหางมาโจมตีใส่แชงอีกครับ โอ้โหแล้วไฟมารัวๆแบบนี้ครับ เอาแล้วครับแล้วฟันมาโอ้โห แชง เอาครับ damage พยายามรีด damage ไปเรื่อยๆครับ โดย Obito ครับทำ damage ได้เยอะพอสมควรครับแชงต้องเร่ง damage คืนมาให้ได้ครับแล้วดูครับคาถาไฟครับโอ้โห ใครมีคาถาไฟคนนั้นมันเก่งทุกคนเลยวะ แล้วมีโอ้โหท่านี้ โอ้เป็นเหมือนเป็นท่าใหญ่ของแชงครับแล้วก็ Obito ครับยังแทบไม่ได้ใช้ mana ครับโอ้โหไม่ได้ใช้จักระเลยนะเพราะว่าดูโดนโจมตีรัวๆครับไม่มีโอกาสได้ทำอะไรครับแชงต้องการที่จะเอาเลือดคืนมาครับ ดูครับต้องการเอาเลือดให้เท่ากับ Obito ครับโอ้โห แล้ว Obito เป็นคาถาไฟมาโอ้โหแล้ว มาอีกครับชินไรเซนเซแล้วมี10หางมาครับของ Obito แชงเริ่มจะแย่ครับเพราะว่าเลือดก็ค่อนข้างจะน้อยแล้วมีผ้าปืนยิงไปแบบนี้ Obito หลบไม่เคยจะได้ครับท่านี้ <laughs> มันค่อนข้างที่จะหลบยากครับแล้วดูครับโอ้โห Obito ก็มีคาถาไฟมาเหมือนกันเอาครับจังหวะนี้ Obito โอ้โหเป็นคามุยดาวกระจายยักษ์มาแล้ว เอาครับแล้วดูครับยิงเอาแต่ยิงระยะใกล้ไปหน่อยครับ Obito มันไม่โดนครับ โอ้โหแต่แชงตอนนี้เลือดเหลือนิดเดียวครับโอ้โหเมื่อกี้จันชินรัตเทนเซ10หางครับแต่ว่าก็ไม่ได้เหมือนกันครับแล้วมีโอ้โหแชงมาแทงแบบนี้จะพลิกหรือเปล่าโอ้โหแต่ว่า Obito คามุยหลบมาครับแล้วก็ คาถาไฟครับทำให้ Obito ครับเอาชนะแชงไปได้2-1ราวครับ โอ้โหเป็นคู่ที่ค่อนข้างเดือดเหมือนกันครับคู่นี้ก็สำหรับ ไฟตามคำบอกรอบนี้ก็จบไปครับแล้วก็รอบหน้าครับจะเป็นรอบชิงของทัวร์นาเมนต์มูเจนดูโอนะครับก็ติดตามกันด้วยนะครับ ใครชอบก็ฝากกด sub ไปด้วยละกันวันนี้ก็ไปละ บ๊ายบาย